ขอบคุณมากครับสวัสดีเพื่อนๆท่านนะครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถประภพยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจไม่มีการหมกเม็ดนะครับวันนี้มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะเป็นตัวสวยๆเลยนะครับสีสันโดยรวมแล้วสวยเงาเกือบเต็มคันมีเก็บสีที่กันชนหลังหน่อยเดียวนะครับนี่โดยรวมมาเดี๋ยวพาเดินดูก่อนเลยนะครับคันนี้เป็นตัว Mazda สามตัวโฉมใหม่นะปี สองพันสิบสอง เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับเป็นตัว hatchback นะครับห้าประตูนะภายในเป็นเบาะหนังสีดำสวยสะอาดเลยนะครับคันนี้เมื่อวันก่อนผมเพิ่งเอาเข้ามาแต่เป็นเครื่อง สองพัน สีดำเหมือนกันลูกค้าจองจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยไปแล้วนะครับลูกค้ามาเดินทางมาดูรถเองเลยขนาดบอกว่าต้องเก็บสีสามชิ้นนะครับลูกค้ามาดูปุ๊บลูกค้าถูกใจเลยนะครับเพราะว่าของผมเน้นเครื่องเกียร์ต้องดีนะครับนี่ครับสีสันโดยรวมแล้วผมบอกได้เลยครับคันไหนบอกว่าสวยคือสวยครับแต่ในสภาพเป็นสภาพรถมือสองอย่าเอาไปเทียบกับสภาพป้ายแดงนะครับป้ายแดงคันหนึ่งเกือบล้านเราเอาไปเทียบไม่ได้นะครับบอกเลยนะแต่ตัวรถผมทุกคันนะถ้าผมบอกคันไหนโอเคก็คือต้องโอเคครับนะมาครับนี่ครับกันชนหน้าโอเคฝาโอเคครับแก้มนะครับตอนนี้มืด เอ่อที่มืดเนี่ยฝนมันจะตกนะครับแต่โดยรวมแล้วผมถือว่าผ่านนะครับใช้ได้เลยเนี่ยครับที่ผมบอกก็จะมีกันชนหลังเห็นไหมครับจะมีริ้วรอยนะครับไฟจะมีร้าวหน่อยนึงไฟเดี๋ยวผมสั่งเปลี่ยนให้นะครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับกันชนก็เดี๋ยวให้ลูกน้องขัดให้หน่อยนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับสำหรับคันนี้นะราคาผมบอกได้เลยครับแสนกลางๆน่าใช้มากๆนะครับเครดิตดียอดจัดได้ สองแสน กว่าอยากเหลือเงินกลับบ้านได้ครับใครติดแบ็คลิสต์ใช้เงินดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเปิดออกมาก็คือไฟสว่างเพิ่มความหรูหรานะครับภายในเป็นตัวเบาะหนังนะครับสีดำนะคอนโซลนะครับโอ้โหแผงหน้าปัดผมบอกได้เลยไม่ได้มีลายแตกร้าวไม่ได้มีรอยเลยนะครับเดิมๆเลยแล้วนี่ก็เป็นของ Mazda ที่เขาติดมาให้แผงข้างถือว่าสวยนะครับนะดูด้านนี้กันต่อนะครับด้านนี้ก็เป็นเบาะภายในนะครับนี่ครับหลังคาเขางดงามมากครับเนี่ย หลังคาเขาใหม่มากๆนะครับแผงข้างโอเคนะครับสวยนะครับเดี๋ยวดูฝาหลังกันเปิบกดนี่ฝาหลังนะครับโอ้โหด้านหลังงดงามครับนี่ครับ นะเบาะสามารถพับได้นะด้านหลังนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับกดกดด้านนี้ครับเขามีสวิตช์เห็นไหมครับกดแล้วก็พับนอนลงไปด้านล่างได้วางของที่ใหญ่สบายครับนะแผงคุ้งแผงข้างสวยครับเบาะสวยนะครับสำหรับมาสด้าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับที่ผมอยากแนะนำแล้วเดี๋ยวผมจะไปลองขับให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับเหมือนกับเครื่อง สองพัน นะเครื่อง สองพัน ขับดีมากๆนะครับมาสด้าเบาะเขาจะนุ่มอ่ะเวลาคุณได้มาขับแล้วคุณจะรู้สึกถึง feel ที่แบบไม่ค่อยอยากจะลงอ่ะในการขับนะเพราะมันขับแล้วมันนุ่มนะครับ เดี๋ยวไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับแล้วสนใจยังไงก็ติดต่อผ่านทางน้องเซลล์น้องแอดมินได้เลยนะอยากจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อเงินสดได้หมดนะครับสำหรับผมนะตอนนี้เปิดให้จัดไฟแนนซ์แล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมต้องวิดีโอรถคันอื่นอีกนะครับก็รถซื้อเข้ามาเยอะมากนะครับก็ อาทิตย์หน่อยๆนี้ก็ซื้อเข้ามาสามสิบกว่าคันแล้วนะครับก็ต้องรีบ ลงนะครับวิดีโอเพื่อลงขายอีกนะครับก็ใช้เวลาเยอะมากวันนี้ทั้งวันนะครับก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่ปาไปบ่ายสี่โมงเย็นแล้วนะครับเมื่อกี้ก็มีติดลูกค้ามาดูรถนะครับผมจะนั่งกินก็เลยยังไม่ได้กินนะครับอ่ะโอเคนะครับกลับขอบคุณเพื่อนสำหรับการติดตามครับและยังไงก็ฝากกดติดตามไปที่ Facebook ประภพยิ่งรวยเพจรถถูกประภพยิ่งรวยนะครับโอเคนะครับถ้าใครสนใจยังไงก็เข้าไปดูแล้วติดต่อผ่านทางน้องเซลล์น้องแอดมินนะครับคันนี้ผมบอกได้เลยครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกกับราคานี้นะครับโอเคครับกับขอบคุณเพื่อนสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถประภพยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจไม่มีการหมกเม็ดวันนี้มานั่งอยู่บน Mazda สาม สีดำนะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก ปี สิบสอง นะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้สวยเลยครับ ทีเดียวติดเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมซื้อมาเป็นเครื่อง สองพัน นะครับเรียบร้อยลูกค้ามาถึงปุ๊บจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ก็เบาเสียงเนี่ยเดี๋ยวพอเวลาเบาเสียงนะครับของเขามันจะวิ่งเลยครับคลื่นนะ กระติกนะกระพริบกระพริบเลย งดงามครับเนี่ยผมชอบมากเลยนะไฟหน้าปรุงหน้าปัดของเขานะครับเรือนมุงเรือนไมล์ของเขามันจะสวยนะครับแล้วก็เป็นตัวแสงขึ้นมานะครับก็โอเคเลยครับแล้วก็มีที่บอกนะครับบอกอัตรา ความเร็วนะครับแล้วก็ที่วัดน้ำมันว่าวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับเท่าไหร่เท่าไหร่นะมาครับเดี๋ยวผมมาแอร์เป็นแยกอิสระซ้ายขวาด้วยนะเดี๋ยวไป test รถลองดูกันเลยนะครับอ่ะ อ้าว ใส่ประตูหลังปิดไม่แน่นนะครับโชว์ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยมานะครับขับไปแล้วเอาเข้าเกียร์เดินหน้าเลยนะครับเนี่ยเข้าดีนะครับปล่อยปุ๊บรถเดินหน้าทันทีนะครับเอาเปิดไฟเห็นก่อนเอาเข้า R นะครับปุ๊บปล่อยปุ๊บรถถอยหลังทันทีไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับนี่ครับนี่คือความจริงใจนะครับที่ผมมอบให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับเรา test ให้หมดนะครับแล้วก็ ค้าขายกันอย่างจริงใจนะครับตรงไปตรงมานะครับ นี่โอเคไปเดี๋ยวเดินหน้าผมขอดับไฟนิดนึงนะ นะครับไปเดินหน้ากันดีกว่าไปไป test รถกันนะครับตอนนี้ก็ตัวผมเองก็ยังไม่ถึงสิบวันเลยนะครับก็ซื้อรถมาสามสิบกว่าคันแล้วนะครับเยอะมากทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังกันนะครับเนี่ยครับเต็มหมดนะครับเต็มพื้นที่หมดนะครับ โอเคไปเดี๋ยวไป test กัน นะครับว่าเป็นยังไงนะใครสนใจคันไหนก็แจ้งได้นะครับเพราะตอนนี้ตัวรถ ผมเอาเข้ามาเยอะเลยแล้วลูกค้าก็จองเยอะครับจองจัดไฟแนนซ์จองซื้อเงินสดกันเยอะนะครับก็สอบถามผ่านทางน้องแอดมินได้นะครับว่าคันไหนยังอยู่นะใครสนใจไงก็ สอบถามไปได้เลยนะครับโอ้โหแต่คันนี้ผมบอกได้เลยนะ feel คันนี้นะไม่ต่างกับเครื่อง สองพัน เลยเนี่ยเวลาผมขึ้นมานั่งแล้วโอ้โหมารับรู้ความรู้สึกเนี่ยมันนั่งสบายนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย อัตราการเร่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผม test ให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า มา เปิดไฟเลี้ยวหน่อยนะครับ รถก็เยอะหน่อยนึงนะครับ ไป ค่อยๆครับค่อยๆใช้นิ้วแตะออกไปนะโอ้โหเพื่อนๆครับนี่คือปลายนิ้วนะครับปลายนิ้วผมใช้ปลายนิ้วโป้งนะครับจิกลงไปนิดนึงที่คันเร่งนะครับ ผมบอกได้เลยเครื่อง พันหกร้อย คันนี้พาตัวรถทะยานขึ้นมาแบบนิ่มๆนุ่มๆช่วงล่างหนึบมากปล่อยมือนะครับเกาะถนนมากๆเนี่ยครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะสำหรับฟิลคันนี้นะผมบอกได้เลยนิ่มมากครับ นุ่ม อัตราการเร่งถือว่าผ่านมากๆเดี๋ยวมาดูการที่ผมจะคลิกนะครับนะครับว่าจะอัตราการเร่งเป็นยังไงไปนี่โอ้โหดูรอบขึ้นดิครับและดูเกียร์ตัดนี่เห็นไหมครับนี่นะครับคือ Mazda จริงๆนะผมถึงบอกครับทำไมบางคนบอกอุ้ย Mazda สามทำไมคนใช้เยอะกันผมบอกยิ่งเป็นโฉมนี้ด้วยนะนะครับราคาผมบอกได้เลยตามท้องตลาดห้าประตูแบบเนี้ยปาเข้าไปเลขสองแล้วครับแต่สำหรับผมอยู่แสนกลางๆยอดจัดไฟแนนซ์นะครับทะลุนะสองแสนกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครเครดิตดีนะอยากได้เงินเหลือเอาไปลงทุนคุณมาเลยครับอ่ะเดี๋ยวเลี้ยวยูเทิร์นนะครับแล้วก็ให้ดูกันนะครับวงเลี้ยวแคบๆสบายๆเลี้ยวสุดไม่มีดังนะครับแหลกเหลิกไม่มีดังนี่คือความจริงใจที่ผมถ่ายทอดนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่าตัวผมเองการขายรถมือสองเต็มที่กับทุกๆท่านนะครับเลยถ่ายทอดให้เพื่อนๆเนี่ยครับ ค่อยๆนะผมค่อยๆไล่เกียร์ให้เห็นกันเลยนะครับว่าเกียร์มัน smooth มากและมันนุ่มมากและอัตราการเร่งในการขับเนี่ยโอ้โหมันได้ใจมากเลยนะครับเนี่ยกดโอ้โหไปดูดิครับโอ้โห ผมบอกคำเดียวเลยครับใครมาลองหรือใครมาดูใครมาซื้อจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคันนี้ผมพูดได้เลยเนี่ยครับมันมาตามเท้าเนี่ยครับมันมาเลยครับเนี่ยใช้เท้าเนี่ยแตะจิกลงไปนิดเดียวนะมันขึ้นทะยานมาให้เลยและเกียร์เป็นเกียร์ Tiptronic ด้วยนะครับผมบอกเพื่อนๆเลยนะเรือนไมล์หน้าคอนโซลสวยมากๆไม่มีแตกร้าวไม่มีไม่มีโทรมให้เห็นเลยนะครับถือว่าโอเคเนาะก็ท่านใดกำลังมองหารถมือสองอยู่นะครับอยากได้นะครับแล้วมาจัดไฟแนนซ์อยากมีเงินเหลือคันนี้คุณเหลือแน่นะครับแล้วถ้าลูกค้าติดแบ็คลิสต์ใช้เงินดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจบนะครับโอเคนะครับก็ฝากเพื่อนๆอีกหนึ่งคันนะ Mazda สาม ปี สองพันสิบหก เฮ้ยปีปี สองพันสิบสอง เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับคันนี้นะเป็นสีดำเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับโอเคนะครับกับขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามทุกๆคลิปวิดีโอด้วยนะครับนี่ครับสนใจคันไหนก็มากันนะครับเพียวอู๊ดซื้อมาสองคันเลยครับทีเดียวสำหรับผมนะโอเคนะครับกับขอบคุณเพื่อนสำหรับการติดตามครับเดี๋ยวไปวิดีโอคันอื่นต่อกันอีกนะโอเคครับสวัสดีครับ